โอ้ แรงค์ 1,700ไปส่องบ้างนะคะ ว้าว
คูโบจ่าย ไป
Forward it goes.
พี่เป้คืนมาก่อน เวล่ารอก่อนนะคะ
อะ
Pogba.
ปอกบาเข้ากลางมาพีโดขอละ
ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย
พีโดวนไปหนึ่งดอก
Cristiano Ronaldo.
พี่เป้วนไปสองดอกไป ปอกบา
Pogba.
วนไปหนึ่งรอบ
มา
A buccaneering run from the defender.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนจะมาตอบคอมเมนต์3คอมเมนต์นี้นะคะ จากคลิปนี้ค่ะที่เจนไปสุ่มลงแรงเจอแรงค์ 1,600นะคะค่ะ เจนจะบอกไว้ก่อนนะคะว่าเกม PES เป็นเกมมือถือนะคะไม่ใช่เกมคอมถ้าเจนจะเอาคลิปคนอื่นแล้วมานั่ง cover เนี่ย1มือไม่ตรงแน่นอนค่ะ2ก็คือ อิริยาบถไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะว่ามันยากมากเลยนะจริงๆค่ะ
Okay.
ค่ะแล้วเจนก็เคย stream สดไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจนจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเจนขอฝากไว้นิดนึงนะคะผู้หญิงก็สามารถเล่นเกมบอลได้ไม่มีขีดจำกัดนะคะทุกวันนี้สิทธิเท่าเทียมกันหมดแล้วนะคะถ้าอย่างต่างประเทศนะคะผู้หญิงดูบอลเล่นเกมบอลเตะบอลเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะคะอยากให้เปิดใจเปิดโลกกว้างนิดนึงนะคะ ค่ะไหนๆก็เดี๋ยวเจนจะเล่าเลยแล้วกันเมื่อก่อนนะคะเจนไม่ได้เล่นแบบถึงทุกวันนี้นะคะเมื่อก่อนที่เจนลงคลิปใหม่ๆคลิปแรกๆของเจนนะคะก็คือเจนยังเล่นกับบอทอยู่เลยค่ะกว่าเจนจะเล่นได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยเจนก็ผ่านการฝึกฝนมาเยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเจนจะมาทำตามคำขอคืออยากเห็นมือเจนตอนเล่น นี่ <laughs> กระดาษติดนะคะอยากเห็นมือเจนตอนเล่นได้เลยค่ะ เจนเอาสายวัดมาวัดมือให้พร้อมนะคะเดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นมือเจนนะคะ ปึ๊บ นี่ข้อมือเจนนะคะกับหัวค่ะ ยาก ยากเหมือนกันนะเนี่ย นี่ข้อมือเจนนะคะ และนี่ นะ นี่ขนาดนะคะ ปึ๊บ ปะ เดี๋ยวเราไปสุ่มลงแรงกันเลยค่ะ แต่จะเล่นจบแล้วจะฝากเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยนะคะว่าอยากให้เจนนั่งเล่นเห็นเจนนั่งเล่นหรืออยากเห็นแค่มือเจนคะ ค่ะเดี๋ยวเจนขอตัวไปกลับกล้องก่อนนะคะกล้องจะมีตัวเดียวนะคะทุกคนงบไม่ค่อยมีนะคะ มาค่ะกดแล้วนะคะ ระหว่างรอจับคู่นะคะเดี๋ยวเจนจะวัดขนาดมือให้ดูเลยนะคะอันนี้ข้อมือนะคะ ปึ๊บ นี่ นะคะ โอ้ แรง1700เพิ่งเคยเจอนะคะเนี่ย
Wow.
ไปส่องบ้างนะคะ ว้าว มีเฟรานด้วยนะคะ ปึ๊บ ไปลุยกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word.
นี่
The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days. A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ปึ๊บ
and it means so very, very much.
เคลียร์ไปก่อน ค่ะ
The scene could not be more beautiful.
คลิปนี้ เจนจัดให้ตามคำขอเลยนะ คะ
The pitch looks terrific.
ที่บอกว่าอยากเห็นมือเจนตอน
The players are ready to get started, and we cannot wait for the contest.
เล่น
ยังไง โดนเลยค่ะ
Some of the best managers I've played for insisted on starting games as he means to go on.
เผลอนิด เดียวโดนยิง เลยค่ะ
And we've just seen a very important opening goal from an extremely talented individual who looks primed for more. He really does look at it. Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
ป้าบ ป้าบ
Well, that has certainly made things interesting. Oh, real danger here.
ปึ๊บ โอ้โห คุกคริ เฮ้ย
คูโบจ่าย ไป
Forward it goes.
พิเป้ คืนมาก่อน วีเอล่ารอก่อนนะคะ อ่ะ
Pogba.
ปอกบาเข้ากลางมา พีโด ขอละ
ปึ๊บ เอ้ย เอ้ย นะคะ ลุ้นนะคะ นี่พี่เอ็มบัปเป้นะคะ ปั๊บ
It's goal it's what he's there for, what you can that. You either have it or you don't. His anticipation is on another level to everyone else's. Superb.
เล่นแบบนี้มาอีกแล้ว ต้องใจเย็นๆ
And that has added a whole new complexion to the game.
ค่ะ
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
คูโบ
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
วีเอล่า มาค่ะ
ปึ๊บ มา ไม่ได้ยิง โอ้
He's got rid of that. Rodri.
ต่อบอลไวมากค่ะ
It's Rashford.
ปึ๊บ
Schüller gets into the right position to intercept.
ไป เอา
Get the pass he's looking for. That's a good ball to get
เอ้ย
scored.
เกือบ
Too close for comfort.
Pogba.
เอาปอกบาโดนแย่งค่ะ จะโดนไหมจังหวะนี้
Rashford.
ยังไง
Brilliant interception.
ยังไง เคลียร์
Piqué gets rid without sophistication.
ต้องไล่ค่ะ ต้องไล่ ปล่อยให้เล่นง่ายเกินไปแล้วนะคะ
ปึ๊บ
Makelele. Cristiano Ronaldo.
ปึ๊บ
ยกมา
Decent looking ball.
ปึ๊บ
And it's Rashford.
ฮันเน่ ไม่ผ่านหรอกค่ะ
Albert Ferrer sticks in a foot to win it back.
เวล่า
Yeah.
ไป พี่ปอกบา เซ็งเลยค่ะ จ่ายยากไปหน่อยนะคะ แน่ รู้นะจะแทงช่องปิดทางไว้
Rashford. Well played, he saw that coming.
หมดแล้วค่ะ มาเจนขอสวนกลับบ้าง
Yeah. Mbappe.
พี่โดขอละ
โอ้โห ใคร โอ้ย เมื่อกี้คุกคี
He's had a look.
หมดเวลาการแข่งขันครึ่ง แรกค่ะ
Goes whistle for half.
เสมอไป 1-1 นะคะเดี๋ยวเราไปต่อครึ่งหลังเลยค่ะ
So a very watchable game so far. Action at both ends and the team's level. Look back on the first 45 minutes.
Look, this match promised goals, and it certainly hasn't let us down. It's been really, really entertaining.
So both teams heading off for the break. An interesting game has brewed up here.
ปอกบ้า วนรอเพื่อนแป๊บ
Hoping perhaps for a little bit more from both parties in the second half,
นึงนะคะ เฟลานไป คืนไปก่อน
but the score at half-time is 1-1.
ปึ๊บ
Already is
เอ้ย โอ้โห
Ruben Dias with a fine tackle.
อ้าว ตัดฟาวล์แล้วหนึ่ง
Yeah, he's pulled him up for that challenge. Well, that looks like a final warning. Still no card.
นี่เจนพยายามให้มืออยู่ในโซนกล้องนะคะ
And it's Vieira.
ยังไง ยังไง
Schuler gets it back.
เอาแบบนี้
Good ball, it's found its target.
ยังไงไม่ให้ผ่าน
Vieira.
อีกแล้ว ติดอีกแล้วค่ะ
Mbappe.
โดนชนอยู่เลยค่ะ
Vieira has created one goal already. The ball's come loose and the chase is on.
ล้ำหน้าหรือเปล่า
Offside that time.
ล้ำหน้านะคะ ปึ๊บ
Schüller. Davis.
เอา ดักได้ เหมือนกัน
It's a loose ball.
เอ้ยเอ้ย อย่านะ ปึ๊บนั่น
Oh, well played. He needed to get that right.
ไม่ให้ ง่ายๆหรอกค่ะ ยกดีกว่า
And it's Cristiano Ronaldo.
พี่โดวนไปหนึ่งดอก พี่เป้วน ไปสองดอกไป
Mbappe, the scorer already in the game.
ไป ได้ไหม
And he's cut it out.
ได้ไหม โอ้ยไม่ได้ยิง
Little doubt, that is a foul.
โอ้
Referee has resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture.
เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวสำรองบ้างนะคะ
Rodri. Wirtz.
เอาคูโบะไปยืนดักสักหน่อย
Ball's loose, who's getting there?
ป้าบ
Albert Ferrer going through.
โอ้โห โดนเลยนะคะแต่ว่าล้ำหน้านะคะ
Assistant referee rightly gives him offside.
โชคดีของเจนไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวสำรองบ้างนะคะ เอาพี่ฮาแลนด์ลงนะคะ
และก็กองหลังอาแจกค่ะ
ไปค่ะ มาต่อกันเลย
Got changes here on both sides, in fact. Two changes being made right now.
เตะยาวขึ้นมา
ป้าบ
Vieira.
ปอกบา
Pogba.
วนไปหนึ่งรอบ
มา
A buccaneering run from the defender.
มา โอ้ โหเอ้ย
No messing about, just bludgeoned away.
อุ้ย ติด
เกมนี้จะยิงช้าไป หลายจังหวะมาก
Look, this can still go either way.
เลยนะคะ
It might be flowing one way, but there's still time for some
สงสัยตื่นเต้น ค่ะเพิ่งเคย เจอแรงค์ 1,700เลยนะคะเนี่ย
And here's Owen.
ปึ๊บปั๊บ ไม่ ประตูเอ้ย
Somehow he managed to miss it.
Rashford fully appreciates that he could have hit it then, and now he'll be all the keener not to lose it.
หัวใจเต้นแรงมากเลย นะคะ
Just 5 minutes remaining now.
เอา
มือลั่นค่ะมือลั่น
Albert Ferrer is a better place.
ยังได้
Pogba.
เอาได้ไหม
Beckham battles to win it back. And it's Rashford. Owen. Vieira. And here's Owen.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Loses it. Whistle's gone, and they've got themselves a free kick.
เอ้ยฟาวค่ะ
I think we've got just about enough time for this free kick.
รอดไม่ รอดคะลูกนี้ เอ้ย
Rashford!
The message is simple, defend this with your lives. And he heaves it forward.
ปึ๊บ
Away from immediate danger.
หมดเวลาการแข่งขันค่ะ
So that's it.
โอ้
It is all over.
ย รอดแบบหวุดหวิดนะ
Nothing between them after all of that.
คะ
You can't really argue the result. The manager too unhappy with the outcome.
ค่ะ หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะคะเสมอไป
Really well. A small stir at the end
1-1 นะคะ
to summarise what we've seen today then, Jim.
นี่เจนขอวางโทรศัพท์แป๊บนึง
Neither side can get over the line here. Perhaps Inter might be happier.
ป๊าบ นี่นะคะ นี่มือเจนแท้ๆเลยนะคะ ไม่ใช่ของก๊อฟนะคะ นี่เจนเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยทำเล็บนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย